ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกบริการว่องไว รับประกันความปลอดภัย 100% นะครับ ต้องที่นี่เลยครับ Double P Shop นะ ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile หรือจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือต่างๆ อีกมากมายนะ สามารถติดต่อได้ตามนี้เลยครับ ทาง Facebook Double P Shop บริการรับเติมเกมนะ หรือแอด Line ไปที่ @DoubleP ได้เลยครับ จัดไปครับ Double P Shop จัดไป อ่ะสวัสดีครับอยู่ผมเหมือนเดิมครับ NODRIGUEZ นะ วันนี้ก็อัปเดตเกมตัวเข้าเยอะแยะ แล้วก็ที่สำคัญคือแพ็คมาใหม่เยอะ ก็อันนี้เป็นแพ็ค basic อยู่แล้ว แพ็คที่เราเห็นประจำอยู่แล้วเซตนี้ก็คือมีตัวใหม่พวกบัตโจ บัตเทนโรดี้แฟงไลกาดเวลิสไนเดอร์นะเดอร์ไซยี่อลันเชลเลอร์ ฟิลิปลาเวียล่า ปีแลสอันนี้คือเนี่ยไล่เรียงมาเลยครับ ก็คือแพ็คที่เราเห็นอยู่แล้ว แต่ที่พิเศษกว่านั้นคือวันนี้ มีแพ็ค Black Friday เข้ามาครับ เดี๋ยวเราจะมาเหมาตรงนี้นะวันนี้นะ แพ็ค Black Friday คืออะไรก็แบบ แพ็คพิเศษส่วนลดได้ประมาณนั้นแหละ ก็คือแต่ว่าที่พิเศษคือแพ็คนี้มันจะมีแต้ม Black Friday มาให้ทุกแพ็คนะสังเกตอันนี้จะเป็น 40 นะ 15 บาท 729 2,000 บาท ถ้าเติมร้านก็ 500แหละครับ นี่นะไอ้ 2,000 แต้มนะ แต้มตรงนี้คืออะไรครับ นี่มันจะได้ทุกแพ็คแล้วอันนี้ก็ 300 เห็นปะ 1,200 ก็ 1,200นะ แพ็คนี้คืออะไรก็คือถ้าเราสะสมแต้มได้เยอะแล้วเราสามารถมาแลกตรงนี้ได้ครับ นี่ครับ 5,000 1,000 30,000นะ 30,000 ก็การันตี 105 เลยนะ แพ็คนี้ผมว่าน่าจะอัปเดตเข้าทุกวันทุกวันนะครับ ถ้าใครสายเหมาทุกวันก็น่าจะได้อันนี้โดยไม่ยากนะ ใครสายเติมนะ ก็แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ครับที่พิเศษขึ้นมาหน่อย เพียงแต่ว่าเราเติมเขียวเข้าใน ID เราปุ๊บครบ 5,000 ปุ๊บ ก็สามารถกดรับได้ทั้งแผงเลย แจกมัดเชปุ่มอ่วม แล้วก็แจกแพ็คไม่รู้ดีไม่ดีเดี๋ยวมาดูกันนะ ก็เป็นแนวทางแล้วกันสำหรับใครที่คิดจะเติมอยู่นะ สมมติคุณกดเติมครบ 5,000 เขียวเมื่อไหร่ก็สามารถรับได้ทั้งหมดเลยนี่ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาจัดแพ็คก่อน เรามาจัดแพ็ค Black Friday วันนี้เราจะมาเหมานะ แล้วใช้เดี๋ยวเราจัดแพ็คที่ใช้เขียวไปก่อนแล้วกัน ไล่เรียงไปเลยนะ เปิดแบบเหมาเหมาไปเลยครับ ดูเป็นแนวทางครับ ไม่รู้พอป่ะเดี๋ยวผมมาเช็คก่อน เดี๋ยวไม่พอสวยโอ้300 2,400อันนี้100เดียวนะ น่าจะพอนะน่าจะพอ น่าจะพอ ใช้ไม่เยอะ ใช้ไม่เยอะ แต่เราเหมาเลย เพราะเราจะต้องสะสมแต้มนี้ ไปตะลุย 30,000 รุ่นใหญ่ จัดไป ใช้เขียวแล้วกันเพชรผมเก็บไว้ซื้อมาเชลโน่แล้วกัน อ่ะ ไปกันก่อนครับ ไปกันเร็วๆครับ1แสงแล้วลั่นเลยครับ ไปครับ Black Friday วันนี้วันพฤหัสนะครับโอ้โหเปิดมาแบบนี้ไม่ต้องดูดีกว่าครับ อันนี้เป็นขายได้นะ ก็ได้แต้มมา300นะครับ ไปกันต่อครับ อันนี้เนี่ยน่าจะว้าวนะ น่าจะว้าวนะ อันนี้นะรุดกุดิดรอเราอยู่หรือเปล่า ไปครับ ทีละแพ็ค นับ 1 ขอสัก2แสงแพงเสมอแล้วกัน นับ 2 ไปแล้ววาร์ป ฮอลแลนด์ CM โอ้โห วอล์กไม่ใช่วอล์กบัลลังดอร์ด้วยครับ อย่างนี้ไม่ดูนะครับ บล็อกบัลลังดอร์หน่อยสิครับ ลักไก่ ลักไก่จังหวะนี้ โอ้ เจ็บครับ เอาแล้วครับ มีอาการแล้วครับตรงนี้ โอ้ แบบนี้มีอาการครับ โอ้ เริ่มถอนหายใจแล้วครับ เริ่มร้อนแล้วตรงนี้ ไปกันเร็วๆเลยครับ อันนี้ โอ้โห ไม่ใช่ด้วยครับ ไม่ใช่ แล้วมันจะโชว์บัลลังดอร์ทำพระแสงขี้เกลืออะไรครับ วอล์กแต่ละอย่างไม่ใช่บัลลังดอร์เลยครับ อันนี้อะไรครับเนี่ยไปครับ ไม่รู้แล้วไปรัวๆแล้ว มีอาการแล้วครับ ไปแล้วครับ ขอเป็นบัลลังดอร์หน่อย อันดับแรก อันเทคก็ใช้ได้หุยปาร์คอะไรคิมมินเจ แต่อันนี้จะเป็นอันเทดนะ เป็นอันเทดนะ ถ้าเปิดได้2ครั้งก็800ครับ ไม่เป็นไรครับ แต่ขอตัวใช้งาน 104 105 ก็สวยนะ เพราะว่าแจกมัดเชเยอะนะ ครับจังหวะนี้ อ๋อ อันนี้มันอันแรกนะอันสอง งง ใจเย็นใจเย็น 2แสง ไป มาแล้วครับ โอ้ ไม่วอล์กบัลลังดอร์ครับ โอ้ อะไรครับเนี่ย ก็โชว์ทำไมวะเนี่ย โชว์ทำไมว่าเป็นบัลลังดอร์เนี่ย นี่นะแนวทางเลยนะ แนวทางหลงป่านะ ดูเลยนะ กดรัวแล้วเนี่ย ดูได้ครับ ใครที่คิดจะเปิดนะ ไปแม่ง ดูดิ ไม่บล็อกบัลลังดอร์เลย บล็อกแต่อะไรก็ไม่รู้ครับ โอ้โหครับ 50 ก็คือถือว่าคิดซะว่าเปิดเอาแต้มนะครับ ดูดิครับ ดูสิครับ ดูสิครับ โอ้โห เปิดอ่ะ เปิดอย่างเดียว ไปกันเร็วๆเลยแล้วกัน โอ้ แนวทางนะ อันนี้ไม่ใช่บัลลังดอร์อยู่แล้ว อันนี้ไม่เปิดแล้วกัน ได้แต้มเท่าไหร่ 200 อ่ะ มาเชแล้วกัน ผมว่าอันนี้คุ้มอยู่ อุ้ย แต่หมดเลยอะ แต่ไม่เป็นไร ผมว่าอันนี้สวยอยู่10ตัว ได้ 4,000 แต้ม อันนี้ผมเหมาแล้วกัน ถือว่าเหมาแล้วกัน อันนี้ยังไงก็ต้องใช้ นี่มัชเช10ตัว 4,000 แต้มนะ ก็ดีกว่าไปซื้ออันนั้น แล้วก็เหลือ500แล้วก็เดี๋ยวนี้เรากด เดี๋ยวเรากดเติมเงินเติมสดเลย แต่ถ้าให้ดีเติมร้านดีกว่านะ นี่ได้แต้ม10แต้มกดมาก่อน ฟรีฟรี ผมว่าอันนี้ได้ลุ้น เดี๋ยวกด15บาทไปก่อน แต่ในอันนี้แนะนำเติมร้านดีกว่านะ ร้านไหนครับ ต้องร้าน Double P Shop บริการรับเติมเกมเลยครับ อันนี้คือของแท้เลยนะ ตอนนี้คิวกำลังแน่นๆเลยครับ ของแบบนี้ต้องจัดนะ ไปกันเร็วๆครับ โอ้โห ยังไม่วอล์กอีกครับ ไม่วอล์กบอลลังดอเลยนะ ดูดิ อันนี้ต้องออกโบนัสนะ ใช่ไหม เดี๋ยวลองอันนี้ที่700นะ แบบหมดตูดเลย ตังมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตังมีหรือเปล่าไม่รู้ครับ จะกดไปแล้วครับ เอาแล้วครับ ลองให้ดูเลยครับ ลองให้ดูคือเป็นแนวทางเลยครับ ว่ามันหลงแค่ไหนครับ แพ็กจอมทำลายน้ำแข็งนะ ขอดูสักสอง ขอสักสองแสงแล้วกัน ขอเป็นตัวใช้งานแล้วกัน ใครก็ได้ จูดเจิด กุลงกุลิต วีล่า เอาครับ จังหวะ โอ้ ไม่บอกว่าลังดอครับ โอ้ เป็นจูด103ด้วยซ้ำครับ จูดครับ แต่ไม่ใช่จูดบลังดอครับ โอ้ นี่แหละครับ แนวทางการหลงครับ เต็มเต็มเลยครับ โอ้โห เราเหลือตรงนี้อีกอ่ะ เราไป โอ้โห อันนี้คือแค่เพียงแต่เติมเขียวให้ครบ 5,000 นะ ก็จะรับหมดเลย โอ้โห โคตรเหี้ยว่ะ พูดตรง โอ้โห ท้อว่ะ พี่ๆน้องๆครับ อย่างนี้ท้อ โอ้ คือไม่ได้ตัวใช้งานเลยครับ และไม่ได้ตัวขายด้วยครับ ไปเปิดแพ็คธรรมดาดีกว่าครับ เอาจริง เปิดแพ็คธรรมดาป่านนี้รวยแล้ว โอ้โห เกิร์เซ่ เกิร์เซ่ครับ หมดแล้วครับ เอายัง หมด โอ้ โอ้ย เติมมามัดเชชัดๆ เซตนี้ โอ้ นี่ครับ แนะนำเปิดแพ็คพวกนี้ดีกว่าครับ ถ้าเราไม่ได้มีจุดมุ่ง อันเนี้ยมันก็ไปลุ้นปลายทางเอาครับ ตอนนี้ผมก็มี10,000แต้มแล้ว 10,000แต้มแล้วครับ แต่ถ้าเอาเฟี้ยวผมว่ายังไงก็ กดพวกนี้เถอะ อย่างน้อยก็ได้มาขาย 1,000 2,000 700 800 แล้วแต่โชคชะตา โอ้ เอาแถมหน่อย ลองหน่อยแถมหน่อย โอ้ ตัวใหม่อยู่ แต่ก็ 102 โอ้ Black Friday ดูเอาแล้วกัน Black Friday ครับ นะ ใครที่เป็นแนวทางจะเปิดนะ แต่ถ้าใครคิดจะเปิด ใครคิดจะเอาอันนี้ก็ต้องกดอะ แต่ถ้าไม่คิดจะแลกตรงนี้ก็ โอ้ เจอกัน ไปแล้วครับวันนี้ สวัสดีครับ โอ้